สวัสดีค่ะคุณผู้ชม ก่อนดูคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้กับมาดามติ้งด้วยนะคะ ขอให้พี่ๆเพื่อนๆดูให้มาดามติ้ง สามถึงสี่ นาทีขึ้นไปนะคะ เพื่อเราจะได้เป็นเพื่อนที่อยู่ด้วยกันยาวตลอดไปค่ะ วันนี้มาดามติ้งนำเสนอเรื่อง wine นะคะ wine ที่มาดามติ้งไปช้อปปิ้งมาจากแคโรนา ประเทศแคนาดาค่ะ ติดตามดูในคลิปนะคะคุณผู้ชม จาก Summerhill ค่ะ ไอซ์ wine ขวดนี้นะคะคุณผู้ชม อร่อยมากๆเลยค่ะ ไอซ์ wine มาดูราคานะคะคุณ อร่อยสมราคาไหม คุณผู้ชมดูสิคะ นี่ค่ะ คือราคาของเขา ไอซ์ wine ขวดนี้นะ ราคา เก้าสิบห้าจุดสิบ หมายถึง เก้าสิบห้า ดอลของแคนาดานะคะ ตกเป็นเงินบาทไทยเราก็ สองพันสองร้อยแปดสิบ บาทค่ะคุณผู้ชม wine ขวดนี้ สองพันสองร้อยแปดสิบ แต่อร่อยมากๆเลยค่ะ มาดามติ้งอดใจไม่ไหวค่ะ เพราะว่าเป็นคนชอบดื่มไอซ์ wine อยู่แล้วนะคะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชม มาดามติ้งมาอีกแล้วนะคะ หลังจากที่มาดามติ้งได้ take holiday นะคะ ไปเที่ยวที่เขตรัฐ บี ซี มานะคะ มาดามติ้งไปที่เมืองแคโรนาค่ะคุณผู้ชม ไปเมืองแคโรนา แคโรนาก็เป็นเมืองแห่ง แห่งการผลิต wine นะคะ ที่นั่นเขาจะผลิต wine เยอะแยะมากมายเลยค่ะ มาดามติ้งก็ซื้อมาไว้ ซื้อมาไว้เก็บค่ะ กินเป็นบางครั้งคราวค่ะคุณผู้ชม มาดามติ้งไม่ใช่นักดื่มนะคะ แต่เป็นนักซื้อค่ะ ชอบซื้อมากๆเลยค่ะ ไปคราวนี้มาดามติ้งหอบหิ้วมาเยอะแยะเลยค่ะ มาดูนะคะว่ามาดามติ้งได้มากี่ขวด เอาถุงแรกนะคะ ไปหอบหิ้วมาจากแคโรนาค่ะ แคโรนาเป็นเมืองแห่ง แห่งการผลิต wine ค่ะคุณผู้ชม เขาจะมีสวนแอปเปิลสวนองุ่นนะคะ แล้วก็สวนพลัมบลูเบอร์รี่อะไรมากมายเลยค่ะ พวกเชอร์รี่ แล้วก็จะเป็นเมืองแห่งการผลิต wine ของแคนาดานะคะ ดูค่ะ อันนี้ อันนี้มาดามติ้งได้มาจากมิชชั่นฮิลค่ะ Mission Hill ก็เป็นโรงงานผลิต wine ที่ใหญ่ที่สุดอีกแห่งหนึ่งใน เคโลนานะคะ มาดูค่ะ มาดามติ้งได้อะไรบ้าง ขวดแรกนะคะ ตัวนี้ของ Mission Hill นะคะ บังหน้ามาดามติ้ง ตัวนี้คือไอซ์ wine คุณผู้ชม ของ Mission Hill ตัวนี้ราคามาดามติ้งมีใบเสร็จอยู่นะคะ ค่ะ ตัวไอซ์ wine ของ Mission Hill นะคะ คือตัวนี้ค่ะ ราคา ห้าสิบหก ดอล ห้าสิบหก ดอล เก้าสิบเก้า เซนต์ค่ะ ขวดนี้ อันนี้ก็ของ Mission Hill นะคะ อันนี้ อันนี้ สามสิบสอง ดอลค่ะ คุณผู้ชม เป็น เป็นกุหลาบ เป็น wine กุหลาบนะคะ wine กุหลาบ เดี๋ยวมาดามติ้งเอาออกจากถุงก่อนดีกว่า เพราะว่ากลัวมันจะล้มลงไปนะคะ ขวดนี้แพงมากนะคะ ขวดนี้นี่คุณผู้ชม <laughs> เขาห่อให้พิเศษเลยค่ะ ไม่เห็นหน้ามาดามติ้งเลยใช่ไหมคะ ขยับหน่อยนึง อันนี้ก็เป็น white wine ตัวนี้ ตัวนี้ยี่สิบเอ็ดดอลค่ะ ยี่สิบเอ็ดดอลตัวนี้ white wine มาดามติ้งไม่ไม่ไม่ชอบดื่ม red wine เท่าไหร่ค่ะ มาดามติ้งชอบ white wine ตัวนี้ ค่ะตัวนี้ก็เป็น red wine ค่ะคุณผู้ชม ตัวนี้ red wine นะคะ red wine สองพันสิบเก้าค่ะ ตัวนี้ ปีสองพันสิบเก้า ปีผลิต ตัวนี้ ยี่สิบหก ดอล ยี่สิบหก ดอลค่ะ ตัวนี้ผลิตปี สองพันยี่สิบ ตัวนี้ถูกค่ะ ยี่สิบเอ็ด ดอล มาดูตัวแพงสุดค่ะ คุณผู้ชม มาดามติ้งมี มีใบเสร็จเขาอยู่ โอ้ย ตาไม่ดีค่ะ คุณผู้ชมค่ะ มาดามติ้งตาไม่ดี คือตัวนี้ค่ะ ตัวนี้แพงมากๆเลยค่ะ เป็นเป็น red wine เหมือนกันค่ะ ตัวนี้คุณ red wine ห้าสิบห้าดอลค่ะตัวนี้ ปีผลิตก็คือปีสองพันสิบเก้าเหมือนกันนะคะ แพงแพงมากๆค่ะ ปกติ red wine จะไม่แพงถึงห้าสิบดอลนะคะ อยู่ที่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหกก็ถือว่าแพงแล้วนะคะสำหรับ red wine red wine ไม่ใช่ red wine ถุงเขาสวยมากเลยค่ะ อันนี้ของของ Mission Hill ไปแล้วนะคะ อันนี้ อันนี้ก็ ice wine นะคะ ice wine เป็นของอีกอีกโรงงานหนึ่งค่ะ Mission Hill คุณผู้ชมเยอะแยะมากมายเลยค่ะ เอาแพงสุดไว้ด้านหน้า ขยับหน่อยหนึ่ง ทั้งหมดนี่คือคือ wine ที่มาดามติ้งไปช็อปมานะคะ ตอน ตอนมาดามติ้งไป holiday ใช่ไหมคะ ลาพักร้อนค่ะ มาดามติ้งลาพักร้อนแค่สองอาทิตย์นะคะ ก็ไปที่ เคโลนาค่ะ ปกติถ้าลาพักร้อนช่วงนี้มาดามติ้งจะ กลับเมืองไทยค่ะ ปีนี้ก็ก็ยังไม่กล้ากลับค่ะ เพราะยุ่งยากต้องไปกักตัวอีกใช่ไหมคะ อันนี้จาก Summerhill นะคะ คุณผู้ชม เป็น wine จาก Summerhill ค่ะ ของ Summerhill ตัวนี้ราคา มาดามติ้งเจอแต่ตัวนี้ค่ะ ใบเสร็จของตัวนี้ อันนี้ก็เป็น เป็น white wine ค่ะ white wine เหมือนกัน ซื้อแต่ white wine คุณผู้ชม ราคาก็ห้าสิบเจ็ดดอล ห้าสิบเจ็ดดอล กับเจ็ดสิบเซนต์ค่ะ จาก Summerhill ค่ะ จาก Summerhill อันนี้ก็ของ Summerhill นะคะ ตัวนี้ มาดามติ้งไม่เห็นใบเสร็จค่ะคุณผู้ชม ค่ะ ตัวนี้ก็ ก็ห้าราคาเดียวกันค่ะ เพราะว่าตอนซื้อนะเขาบอกว่าราคาเดียวกัน ห้าสิบเจ็ด ดอลเจ็ดสิบเซนต์ ห้าสิบเจ็ด ดอล อันนี้ เขาบอกว่า เก็บได้สิบปีค่ะ อายุของมันอยู่ได้สิบปีนะคะ เป็นไอซ์ wine จากซัมเมอร์ฮิล มาดามติ้งชิมดูก็อร่อยมากเลยค่ะ คุณผู้ชมคงเห็นในคลิปที่มาดามติ้ง พาชิม wine ที่ ซัมเมอร์ฮิลแล้วนะคะ คือตัวนี้ค่ะ เก้าสิบห้า ดอลค่ะ ดูขวดมันนะคะ เป็นหน้าตา ราคา เก้าสิบห้า ดอล สวยงามมากเลยค่ะ ดูสิคะ มาดามติ้งเป็นโรคจิตจริงๆนะคะ ชอบซื้อ wine แต่ไม่ชอบดื่ม wine ชอบซื้อมาไปเที่ยวเมื่อไหร่ก็ซื้อมาทุกครั้งเลยค่ะ แล้วก็ ทิ้งไว้ทิ้งไว้อยู่ที่บ้านเยอะเยอะเหมือนกันนะคะ สามีมาดามติ้งเขาไม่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 ดื่ม wine ค่ะ เขาไม่ชอบนะคะ แต่ว่าเขาชอบดื่มเบียร์เขาจะดื่มเบียร์ค่ะสามี ดูขวดมันนะคะ ดูสิคะ สวยมากเลย เก้าสิบห้า ดอล ทุกอย่างเอา เอาราคาเงินเงินเงินบาทไทยเราคูณนะคะ คือ ยี่สิบสี่ ดอลค่ะ ยี่สิบสี่ ดอล ก็ เอ้ย ไม่ใช่ ยี่สิบสี่ ดอลใช่ไหมคะ ราคาดอลหนึ่งต่อ ยี่สิบสี่ บาทไทยนะคะ ก็เอา ยี่สิบสี่ บาทไทยเราคูณค่ะ สวยงาม ขวดสวย กล่องก็สวย สีทองเลยข้างในค่ะ กล่องก็สวยสมราคานะคะ เก้าสิบห้า ดอล ยังไม่หมดนะคะ คุณผู้ชมยังมีอีกเยอะค่ะ เดี๋ยวมาดามติ้งค่อยๆเอาออกมาให้ดูนะคะ มาดามติ้งไปหลายไปหลายโรงงานค่ะ ยังไม่หมด ยังไม่หมดนะคะ คุณผู้ชมดูสิ <laughs> มาดามติ้งบ้าขนาดไหนดูสิคะ <laughs> บังหน้า มาดามติ้งบ้าซื้อขนาดไหนก็ดูนะคะ ดูความบ้าซื้อของมาดามติ้งก็แล้วกันค่ะ อันนี้จากเคลเครตค่ะ เคลเครต เป็นอีกโรงงานหนึ่งค่ะ มาดามติ้งมีกี่ขวด ซื้อมาทั้งหมดในนี้ ห้าขวดค่ะ ตัวนี้เป็น ตัวนี้ red wine โอ้ อันนี้ของ Mission Hill มาดามติ้งเอาใส่ในนี้ของ Mission Hill อันนี้ผลิตปี สองพันสิบเจ็ด จำได้ว่าตัวนี้ก็ เจ็ดสิบห้า ดอลนะคะ คุณผู้ชม ปี สองพันสิบเจ็ด ยิ่งอายุมาก อายุของ wine มากนะคะ ปีผลิตมาก ความแพงก็มากตามปีผลิตนะคะ อันนี้เป็นของเคียวเครตค่ะ จะว่า wine แดงก็ไม่ใช่ มาดามติ้งไม่เข้าใจว่ามันเป็น wine แดงหรือ wine อะไรคุณผู้ชม แต่ว่ารสชาติมันอร่อยมาก มาดามติ้งชอบมากๆเลยค่ะ ตัวนี้ เป็นรูปคนค่ะ เห็นไหมคะคุณผู้ชม มาดามติ้งชอบบางปีไปนะคะ มาดามติ้งเหมาโหลเลยค่ะ เหมาก็เอามาเก็บไว้ ดื่มบ้างไม่ดื่มบ้างคุณผู้ชม ไม่เห็นหน้ามาดามติ้ง ดูนะคะคุณผู้ชม <laughs> เห็นหรือยังคะคุณผู้ชมทั้งหมดนี้ คือ wine ที่มาดามติ้งสอยมานะคะ ค่ะมาดามติ้งย้ายมุมนะคะ นั่งทางฝั่งโน้นแดดส่องหน้าค่ะ ก็มานั่งมุมนี้ ยังคุยไม่จบแต่แดดมันส่องหน้ามาดามติ้งค่ะ ยังมีเรื่อง ยังมีเรื่องโม้อยู่ค่ะคุณผู้ชมค่ะ ก็ทั้งหมดก็เป็น wine ที่มาดามติ้งไปสอยมา จาก อ่า บริติชโคลัมเบีย เพื่อนๆใครมีโอกาสมาเที่ยวแคนาดาก็อย่าลืมมาเที่ยวที่รัฐบริติชโคลัมเบียนะคะคุณผู้ชม แวะที่เมืองเคโลนาค่ะ จะมีโรงงานผลิต wine มาดามติ้งก็สอยมาเยอะอย่างที่เห็นค่ะ สิบห้าขวดทั้งหมด มีทั้ง red wine ice wine ตัวนี้อร่อย มีแต่ มีแต่ของอร่อยล่ะ ที่มาดามติ้งซื้อมานี่อร่อยหมดเลยค่ะ เป็นรสชาติของมาดามติ้งนะคะ ปีผลิตตั้งแต่ สองพันสิบเจ็ด ตัวนี้ สองพันสิบเจ็ด ค่ะ เป็นไงคะคุณผู้ชม ดู wine กับมาดามติ้งแล้วคลิปนี้ มี มีโอกาสก็มาเที่ยวนะคะ ที่แคนาดา ชิมชิมชิมจนเมาค่ะ เดินเซออกจากร้านเลย เดินเซออกจากโรงงานเลยค่ะคุณผู้ชม ได้มาทั้งหมดก็ สิบห้า ขวด ทั้ง red wine ice wine แล้วก็ white wine ค่ะ โอเคนะคะคุณผู้ชม ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ ก็กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับมาดามติ้งด้วยนะคะคุณผู้ชมค่ะ เพื่อเป็นกำลังใจให้มาดามติ้ง ได้ผลิตคลิปออกมาอีกเรื่อยๆ เพื่อคุณผู้ชมนะคะ ถ้าคุณผู้ชมเมตตามาดามติ้งติดตามให้มาดามติ้ง แล้วก็ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe หรือว่ากดติดตามให้มาดามติ้ง ก็จะมีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะคะ ขอบคุณมากค่ะ เจอกันคราวหน้านะคะ ขอบคุณค่ะ